โอ้โหดิ้นนี่ตัวนี้
เห็นแต่หาง หุ่น หุ่น อืม
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
ม สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนพี่น้อง ในประเทศและต่างประเทศเนาะอาเตอร์พูดเลยครับ คือเก้าครับผมมาใส่เบ็ดครับผม
เสียงนกเขาคือขัน
มันสีแรงคุณว่าฝนบ่ตกเด้ขนุกเขาขัน <laughs> มาหมายนาปีครับผมดีนะครับผมเข้ามาเลาะนาปีครับ เขาเขียวๆคือเก้าครับผมนี่เงี้ยเขาใส่ครับ เงี้ยปู
ปูคัดใส่ใส่ไง
ไงครับผม
<laughs>
<laughs> ไม้มันปันมือไว้สิได้ปลาเขาใหญ่ครับผมไม่ได้กำของใหญ่โดนแล้วครับผมใส่แต่เงี้ยไอ้เขียดโม่ มาลองของไงเบิ้งทีนี้ครับผมเบ็ดกับมาไม้เลยครับผมเบ็ดนี่ละนี่ เบ็ดไม้ เปลี่ยนไม่ไหมเลยนี่ครับผม เบอร์เก่าชินูครับผมนี่ไม้เฮา เขาที่เขียวนี่เขาใหญ่เขาสูงครับผมนี่ปะลุยครับ น้ำได้ของใหญ่ครับผม ไปแต่ของหน่อยเลยรุดจีรุดมือครับ ไงเบิ้ง ครับผมหลังแหลกเข้า กวดมองออกดีๆ เป็นยังว่าน้ำซี่ขึ้นอยู่ครับผม ยังมาถ่วมเด้อเขา เขากลมเลยเด้อครับผมรอบนี้ อ๋อ หมาเด้อหมานของไงเด้อ ตัวหน่อยอย่ามาไก่เด้อเพราะว่าปูใหญ่จะกินไม่ได้ดอก <laughs> อ้าว
หลังแรกก็รอใหญ่เลย
แมน เอา เดี๋ยวไรครับผม ท่านถือนี่เป็นแต่เบื้องขนาดได้ครับผมนี่แต่เงี้ยปูนี่ ก็ปูตัวใหญ่ครับ อ่ะไปอีกครับผมเพื่อข้างพี่ อ่า หลังสองที่นี่แหละครับผม เขาขันตะเก้าเพิ่นว่า มันสีแรงครับผมฝนสิบ่ตกเพิ่นว่านี่ครับหม่องเสียบปูเห็นบ่ครับ ใส่นี่ สำหรับคนบ่ทันหูนะครับเด้อเสียบหม่องนี้ มันจังสิบ่ตายครับผม บ่มีสีมีหนังมันออกที่หม่องนี่ จุ่มลงนี่ครับ
วิธีจุ่มกะ
นี่ครับน้ำดินนี่สิครับ
อืมให้มัน
แมน
ปิ่มน้ำ
แมนครับ ประมาณนี้
มันจะมาไปเกี่ยว
เขาจุ่มเล็กเลย อืม เพราะว่ามันหกครับผมเขาก็จุ่มจังสี่ขั้นมันขั้นมันเป็นเปลี่ยนเขาจุ่มเลือกได้เลย อันนี้มันหก มาขออนุญาตใส่ก่อนครับผมจะลุ้นนุยานกันคนนะครับเนาะ ขอใส่ก่อน พักกับผมไม่อยากเป็นเนาะครับผมเบียดเงี้ยปูเฮาลุ้นกันครับมันสิมานบ่ครับผมไป ใส่ไปแต่มึงเวียนเหมือนครับ
ใส่ไว้แต่เช้าพู้นเนาะ
แมน <laughs> เป็นยังไงมันเป็นอย่างอื่นหมดหรอบ่ เหมือนเดิม <laughs> อืม ไปส่งนั่นเนาะตัวนี้เนาะ อืม
กับดาว
ครับดาว ห่อนแดดบ่หึ อืม
หกปะ
อืมท่านได้แก้ตัวอยู่ครับผม เนี่ยเด้อวันนี้ เด็ดหัวดี ห่อนแดดบ่หึเว้นหึ ห่อนก็ว่าสิห่อนอยู่ในน้ำในในก็ได้ <laughs> ยังอยู่ครับผม
สุดแล้วบ่ได้
ใกล้แล้วครับผมบ่ทันได้จักตัวอยู่ ลอยเมื่อละหา น้ำแก้งก็ขึ้นนะครับผมนี่ มันเจ้าเพียงเดียวน้ำอยู่แล้วครับ น้ำไหลมาห่วมกับน้ำแก้งขึ้นที่ท่วมเขาผมล่ะ
หน้าน้ำท่วม
อืม
สุดแล้วบ่
นี่หลังสุดท้ายนี่ครับผมนี่เบิดล่ะ ขาลอยหรือว่าได้ขายมีไงสิโอ้ มีไงเฮ้ย ทิ้ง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 
หึ
นี่
หลังซ้ายบ่
สุดท้ายท้ายสุด
อื้อหือ
เทเลเพชรอุ้ยจมนิดเลย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้
อื้อหือ
อืมอืมมา
ใช่ค่ะอื้อหือ
อืมอืม เฮ้ย
ขอเบิ่งหัวหน่อย
เนี่ย อยู่เสีย
ยังบ่ล่ะ
อืม อืมคือมันยังละบาดนี่ เฮ้ย เราลิ่งทำเหลี่ยมซะบ่ เอา บ่ติง
ดิ้นอยู่หั่น นี่แหละปลาเป็ด
อืม
ปลาอยู่หั่นแล้ว อื้อหือยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่พุ่น
เออ
อื้อหือ
โอ้ยเขาจะคว้างมุนเมื่อล่ะ ครับครับ
อื้อหือ
ขอกำครับผม นี่มาแล้วครับผม
อืม
ทางที่ท้ายพอดีแล้วครับผม
อื
พี่
ม
อุ้ย ของไงครับ ปาดปาดปาด เอาผู้หงเลย
ใช่ถุงเหรอ
ใช้เลยถุงห้าบาทนะ
ตื่นเต้นจนลืมถุง
อุ้ย คักเนี่ยคุ้มเลยครับตัวเดียวครับผม
อื ม
อุ้ย นั่น ใส่ถุงก่อน
เหลือเป็นบ่ได้เนาะ
อืม โอ้ย หลังสุดท้ายพอดีเลยครับผม ใจออกแล้วหันนี่ไง โอ้ย นี่ เรียบร้อยครับผมอุ้ยเต็มถุงอัญญาเลยครับตัวเดียว คุ้ม นะ อืม อืม
สมพงษ์เนี่ยยางเมื่อยยางหมวยเลย
อืม โอ้ยคุ้ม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  ตัวเดียวกูคุ้มเลย เฮ้ย หาสิ่งเงี้ยไหมครับผม ถือมาถือหลังสุดท้ายครับ สิ่งเงี้ยไปมื้อเช้าจะมาหลุนไหมนะครับเนาะสิพามายามเช้าๆนะครับมื้ออื่นครับผม
อืม
สิ่งเงี้ยไป ผลงานเฮา มาเตรียมนึง
สิพันอยู่เบิดมือเนาะ
อืม ดิ้นคักดิ้นเนี่ย
อืม
น้ำก็
นอนบัดนะนอนรับแล้วบัด
อืมน้ำก็สิท่วมเพราะน้ำนี่ครับผมน้ำแข็งมายังว่าอยู่ ไหลมาแต่หัวตะพานเหมือนครับ บนมือหมองรับน้ำครับผมหน้าผมนี่แหละก้อนมูเลย หมองรับน้ำ
มื้อเช้าก็มาเช้าเอาเบ็ด
<laughs> อืม ขึ้นแห้งบ่แห้งแต่เบื้องบนเสาแล้วครับ สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ครับอย่างนี้ครับผมไปดูกันครับ
น้ำคือสูง
น้ำคืนครับผม น้ำยู่กันแล้วน้ำไหลเข้ามาฝายแล้วครับน้ำแกง
มันสิท่วมใส่บัดนี้
ถ่วมหน้านี่แล้วครับผมหน้าผมนี่แหละ ไม่ปันยัง
ท่วมก้อนหมู่
ถ่วมก้อนหมูครับผม ที่นี้แหละไผ่ธรรมชาตินะครับเนาะถาเบิ้งมันที่ขึ้นคักบ่คัก
มันขึ้นลำไปมันบ่
แม่นได้ตัวหนึ่งครับผมเมื่อคืนนี่
แบบใหญ่
อืม เดี๋ยวจะพา
บ่ได้จับของใหญ่มาดู
แมน ลุ้นกันครับเช้านี้สิมานบ่
พามาหยังเกาะ
หืม
สิพามาหยังเกาะ
พามาใช้เวทฝายอยู่ใช้เวทปะตอง
บ่
แมน
แต่กับปลาหาวเนาะ
ขั้นนำขั้นนำบ่ถ่วมก่อน หลังเวียงเด้โอ้ย เดสมอเลทำหลังนี่ ผมถ้าถ้าได้กูนะครับเด้อเบ็ด เอาไว้นี่ก่อน เป็นตาย เดี๋ยวหาเงี้ยเสียไปก่อนครับ
หาเหยื่อหยัง
เงี้ยขินหมูแล้วใส่บาน
เหยื่อเขียดใส่เนาะ
แมน
ผสมเหยื่อผสม
เงี้ยผสม บูดโมมี่นะครับผม
น้ำมันขึ้นหลายมันหายาก นี่เด้เขาหูนี่มันบ่น้ำ
แม่นนี่เร็วนี่แหละน้ำเพิ่นไหลเขานี่เลยนี่
เอ้าเสียงปลาดินปลา
บ่
อืม
ลำที่สันข้างหน้าเฮา
เอาไว้ไว้ไว้
ฮะหลุนมั้งครับผม เด็ดปลาคอใหญ่ขึ้นมาตัวฝายนี่หูนี่แหละนี่ หูปลาคักๆนี่ เหมือนหูปูเลยครับหูปลา <laughs> เคยเห็นไหมครับเห็นหูปูเห็นหูปลาได้บ้าง โอ้ เขียนหัวลอยเลย
อืม
ลอยก็ลอยดีตึง น้ำขึ้นน้ำขึ้น นี่ครับผมหลังนี่ปลาดินครับ เห็นบ่ หลังหนาวนี่
เฮ้ย นี่บ่
นี่นี่หลังนี่ มาไกลๆคือเศร้าเป็นหรอมันคือเศร้าดินเหรอ โอ้โหดินนี่ตัวนี้ว่าเล่นว่าไรตัวนี้ เฮ้ยเหรอ เดี๋ยวว่าเด้อไปเหรอ ใช่ อืม นี่ครับผม
อืม
ไปมาแล้ว ปึ๊บ นี่ กินลึกกินลึกครับผมสบายใจได้ นี่โอ้ยตัวงามครับ กินลึกเลยครับผม กืนเลยเพิ่นนี่ กืนกืนกืน โอ้ อดบ่ได้ กดสอดครับ เออ
ไปปนเล่น
ปนเลยเนี่ย
ต้มขึ้นในเกียง
<laughs> แต่ทั้งแกงทั้งปนดี ให้อยู่ที่
ดอกนี้หอมหอมขาวขาว
ดอกอย่างเนี้ยสีเพิ่น ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นี่ ห้องถุงครับตัวหนึ่งครับ
อืม
น่ะไปตัวนี้ครับผม
คือลำลังสุดท้ายเนาะ
แมน ตัวใหญ่ได้แล้วครับเมื่อคืนนี่
จนบ่ค้าลอย
โอ้ยว่าสิบ่ได้แล้วใจออกเหรอ ให้อยู่เพิ่นยังให้รางวัลอยู่ ตายเมียเพิ่นว่า
ขาเพิ่นเลยตูน
แมนไปตัวนี้ครับผม แนวใดครับ แถวตัวนึงครับผม
ไปปน
ได้ปนครับ
ได้แกงอยู่เมื่อคืน
ขึ้นได้แกงบะค่อยใหญ่ครับ
แกงใส่หล่อนปะ
อืม แกงปลาเส้นหล่อนแล้วครับผมนี่เก็บข้าวข้าวข้าวซุกนี่แหละไปไปใช่ครับผูใส่
คนเถียง
แมนครับผมเรารุ่นมาแรงอีกครับผม
สวัสดีจ้ามือกล่องป๋าตุ้ยพาลุยจ้ะ เออมายามเบ็ดถาป๋าตุ้ยพาลุยจ้ะเหยื่อปู เพิ่นไปทำงานจ้ะ น้ำขึ้นเลยมาล่องยามเบิ้ง หลังนี่เป็นโกงๆ เป็นโกงๆด้วยจ้ะหลังนี่ โอ้มันมีปลาบ่นั่นมีปลา อุ้ย เขาไปไหนระบาดนี่ อุ้ยพุ่นเห็นทหาร พุ่น พุ่น อืม บ่มีผู้ถือกล่องให้บาทนี่ มึงเด้อมึงเด้อพี่น้อง อุ้ย ไม่ยามผู้เดียวประมาณอยู่ตัวนี้ จับมือเดียวเด้อจ้ะ เด้อสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ขึ้นจังไดละบาด เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไหม ดึงแบบแห้งจ้ะ อุ้ยดึงแบบแห้ง อุ้ย เพิ่นใส่เหยื่อเขียดสลับเหยื่อปูตัวจ้ะ โอ้ยนี่เด้เด้เด้เห็นปากแล้ว เห็นปากแล้ว นี่ เห็นปากบ่ จ้ะ จ้ะ โอ้ โอ้ ได้แล้ว อุ้ยตัวสวยเลยจ้ะ อืม ของมาไทยกับหมันอยู่เด้อ มายาม เดี๋ยวปลดก่อนจ้ะ กินลึกอยู่ แล้วละจ้าปลดแล้วแล้ว สิใช้เงี้ยเขียดไปเด้อจ้าบาดปูบ่มีปูน้ำมันขึ้น เดี๋ยวไปลุ้นอีกจ้ะ นี่จ้าใส่เงี้ยเขียดใบบาทนี่ เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็มายามใหม่ดอกจ้ะ อืมยามต่อกัน ฝนลิ่นจ้ะ ภารกิจสำเร็จจ้าได้แต้มหนึ่งอยู่ ถือมอบหมายให้มายามเบ็ด <laughs> เดี๋ยวจะมาลุ้นมื้อแลงกับเพื่อนจ้า